โอเค ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ Alive-A Channel อีกแล้วนะ วันนี้นะครับผมกลับมากับ สิบ อันดับฮีโร่ประจำปี สองพันสิบเก้า นะครับผมกับเดือนมกราคมนะครับ เป็นเดือนที่เริ่มต้นแห่งปีใหม่นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ของเรานั่นเองนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูนะครับผมว่า สิบ ฮีโร่ประจำปีนี้ตัวไหนนะผมจะขึ้นมาใน meta สิบ อันดับนะครับผมที่แน่ๆมีการเปลี่ยนอันดับเยอะมากนะคุณผู้ชมแล้วตัวที่ตก meta ไปมีเยอะมากๆนะครับผมจะเป็นตัวอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยสำหรับอันดับที่สิบนะครับผมผมขอเริ่มจากอันดับที่สิบก่อนละกันนะครับคืออันดับที่สิบเนี่ยเลือกยากมากนะคุณผู้ชมก็ มันจะมีด้วยกันสองตัวนะผมขอให้เท่ากันนะครับคือตอนเนี้ยมีด้วยกันอยู่สองตัวนะครับตกอันดับลงมานะครับตัวนี้ เบดามนั่นเองนะครับผมตกมาอยู่อันดับที่สิบนะครับผมก็เพราะว่าตอนนี้นะครับ meta ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยตัวที่ทำสถานะและตัวที่เบรกนะครับแล้วก็ตัวที่มีพลังโจมตีที่รุนแรงนะครับผมมีเข้ามาเยอะมากๆนะครับเบดามนั้นก็เลยตกลงไปอยู่ที่อันดับที่สิบนะครับแต่การใช้งานในการฟาร์มนะครับผมในการทำ damage ระยะยาวนะครับผมก็ยังดีอยู่แต่ว่าใน พี วี พี นี้คือเอ่อมีโอกาสได้ใช้ค่อนข้างน้อยมากนะเพราะว่าตัวเขานะครับต้องทำ damage อ่าค่อนข้างนานนะครับไม่ใช่ one shot นะครับและเมื่อเจอ skill อมตะเจอ skill อะไรเขาไม่สามารถแก้ทางได้นะครับผมก็ตก meta ไปนะครับผมสำหรับตัวนี้สำหรับเบดามก็อยู่อันดับที่สิบนะครับผมเกือบจะหลุด meta แล้วแต่ผมยังดึงไว้อยู่เพราะว่าเขายังฟาร์มได้ดีอยู่นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าก็มีตัวอื่นๆที่ดีกว่านี้แล้วนะครับสำหรับตอนนี้ อันดับที่สิบอีกตัวหนึ่งนะครับผมขอให้อยู่ด้วยกันนะครับเพราะว่าตัวนี้ขึ้นมานะครับผมจริงๆขึ้นมาดีมากนะครับผมแต่ว่ายังมีตัวที่ดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับเส้าหลินกันไกลนะครับผมอยู่อันดับที่สิบร่วมนะครับผมเป็นตัวที่เข้ามาใน meta นี้นะครับเพราะว่าเธอนะครับสามารถที่จะตี นะครับในการที่จะลบ อ่าโล่อมตะได้นะคุณผู้ชมแถมยังเมื่อลบโล่อมตะได้ยังมีโอกาสที่ทำให้ติด stun ได้อีกนะครับแถมยังลบ buff ด้วยนะคุณผู้ชมเป็นอะไรที่ดีมากและที่สำคัญการอ่าเบรกของเขาเป็นการเบรกแบบมึนงงนะครับสามารถใช้ในบอสอ่าบอสกลุ่มทำ damage เพิ่มได้นะครับแล้วที่สำคัญ skill ที่หนึ่งเขาเมื่อโจมตีแล้วยังทำให้ศัตรูนั้นโดนพลังโจมตีแรงขึ้นนะครับและยังเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมตัวเองอีกนะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าใช้ใน พี วี พี มากๆนะคุณผู้ชมแล้วก็สามารถที่จะเอาไปเล่นกับด่านบอสต่างๆได้นะครับเพียงแต่ว่าอัตราการใช้ในการฟาร์มนะครับผมอาจจะต่ำหน่อยเพราะว่า skill ของเธอนั้นในการฟาร์มเนี่ยจะใช้ค่อนข้างโดนไม่ค่อยหลายตัวนะคุณผู้ชมแต่โดยรวมแล้วนะครับผมใน พี วี พี เนี่ยถือว่าเป็นอีกตาอีกตัวหนึ่งนะครับที่ดีมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับเส้าหลินกันไกลโอเคเราไปต่อนะครับที่อันดับที่เก้านะครับผม อันดับที่เก้าก็เข้ามาอีกเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมมัสคารันนะครับมัสคารันคอนนะครับโอเคถึงแม้ว่าเขาจะเอ่อเอาไปฟาร์มเอาไปลุยบอสอะไรยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเอาไปลุยบอสกลุ่มได้นะครับหรือว่าไอ้พวก ตัวยักษ์ต่างๆนั่นเองนะครับอ่าตัวนี้สามารถที่จะเบรกได้และทำให้ติด slow แล้วก็ติดใบได้นะครับเพียงแต่ว่าใส่กับบอสกลุ่มไม่ติดแต่ใน พี วี พี นี้ถือว่า หรูมากนะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาสามารถที่จะทำให้ศัตรูนั้นติดใบและติด slow ได้ใน skill เดียวนะครับและแถมยัง skill ที่หนึ่งสามารถที่จะเบรกศัตรูได้อีกนะครับและยังสร้างโล่น้ำแข็งนะครับเมื่อใครโจมตีเขาเนี่ยมีโอกาสติดแช่แข็งทันทีเลยนะคุณผู้ชมก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ จัดว่า อยู่ในอันดับที่เก้าเลยนะครับสำหรับ top ปี สองพันสิบเก้า นี้นะครับผมก็ใครที่มีแล้วก็ใช้เลยนะคุณผู้ชมเป็นตัวที่ดีมากๆสำหรับตัวหนึ่งนะครับผมไปได้หลายที่นะแต่ว่าในการเอาไปฟาร์มเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่า skill เนี่ยมันอ่าอ่าล็อกเป้านะครับถ้าเกิดว่าศัตรูมันตายไปแล้วเนี่ย skill ก็ยังเอ่อไปโดนคือไปโดนพื้นน่ะมันจะไม่โดนศัตรูตัวอื่นนะครับก็ เหมาะกับ พี วี พี เพราะว่าออกมาทั้งหมดเนี่ย หกเจ็ด ตัวเนี่ยโดนหมดเลยนะครับคุณผู้ชมอ่า สำหรับตัวต่อไปนะครับผมก็ตกลงมาเหมือนกันแต่ว่าก็ยังอยู่ใน top สิบอยู่นะสำหรับชาร์ลอตกันไกลนะครับ ชาร์ลอตกันไกลเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ดีมากๆนะครับในการ heal แล้วก็การเร่ง cooldown นะครับ เหมาะมากในการใช้ฟาร์มนะครับแล้วก็การใช้ลุยบอสกลุ่มนะครับหรือว่าบอสที่ระดับยากต่างๆนะเพราะว่าจะทำให้เรานั้นใช้ skill ได้เยอะขึ้นอย่างเช่นดัน Victor เนี่ยหรือว่าบอสต่างๆนะครับบอสกลุ่มบอสตัวใหญ่ต่างๆเนี่ยก็เหมาะในการใช้นะครับผมใน พี วี พี ก็ใช้ได้เพียงแต่ว่าตัวเขาไม่มี damage นะครับเพราะว่าตอนหลังๆมาเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยทำ cooldown เนี่ยเต็มหกสิบกันง่ายกว่าเดิมนะครับก็ไม่ได้ง่ายกว่าเดิมหรอกแต่ว่าก็ทำกันเยอะขึ้นทำให้ชาร์ลอตเนี่ยใน พี วี พี เนี่ยอาจจะดูแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะ skill นั้นรี cooldown กันเร็วอยู่แล้วนะครับ ก็จะไปเหมาะในการใช้ฟาร์มแล้วก็ใช้ลุยบอสกลุ่มต่างๆนะครับสำหรับตัวนี้ที่สำคัญ skill heal ของเขาเนี่ยสามารถที่จะลบ debuff ได้ด้วยนะคุณผู้ชมโอเคไปกันต่อนะครับผมสำหรับอันดับที่เจ็ดนะครับผม อันดับที่เจ็ดอ่าก็คือจินนะครับผม จินก็ยังติดอยู่ใน top นะครับผม top สิบอยู่เหมือนเดิมนะครับอาจจะลดลดลงมานิดนึงแต่ว่าก็ยังดีอยู่นะครับเพราะว่า skill เขาเนี่ย skill แรกหมัดราชันเนี่ยต่อยปุ้งหายเลยนะครับผมต่อยแรงมากๆนะครับสำหรับ skill นี้แล้วก็ skill ที่สองเนี่ยต่อยแล้วยังเร่ง cooldown ได้ด้วยนะครับผม อ่าก็ยังถือว่าติดอยู่นะครับติดอยู่ในความน่าใช้อยู่นะครับผมในการฟาร์มลุยบอสต่างๆลุยดันต่างๆนะครับสำหรับใครที่ไม่มีตัวเร่ง cooldown ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมอ่า โอเค มาทีนี้เราเริ่มมาเข้าอันดับที่ หนึ่งถึงห้า แล้วนะคุณผู้ชม อ่าต่อไปเป็นอันดับที่หกก่อน <laughs> ผมจะข้ามตัวนี้ไม่ได้นะครับอันดับที่หกนะคุณผู้ชมก็เป็นตัวที่เข้ามาใหม่นะครับอ่าคราวนี้จะเริ่มเป็นตัวที่เข้ามาใหม่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับแล้วใช้งานง่ายมากนะครับสำหรับพี่ฟูกระดาษนั่นเองนะครับผมอันดับที่หกของเรานะครับผมพี่ฟูกระดาษเนี่ย ใช้งานได้ดีมากนะครับแล้วอ่ defense เนี่ยเริ่มต้นสูงมากๆนะครับผมถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ เลยนะที่ผมเคยรีวิวไป skill ก็มีทั้งการล็อกนะครับให้ศัตรูเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับตีทะลุ defense นะครับผมแล้วก็ยังทำให้ศัตรูโดนโจมตีแรงขึ้นอีกนะครับผม สำหรับ skill ที่สองก็สามารถเบรกได้นะครับผมเบรกได้แต่ว่าเป็น stack การเบรกด้วยนะคุณผู้ชมความแรงก็ตามที่เห็นเลยนะครับผมสูงสุดเนี่ยหักได้เลยนะครับเพราะว่าตีทะลุ defense ด้วยนะครับยิ่ง defense เยอะยิ่งแรงยิ่งยิ่งเอ่อทะลุ defense ไปอีกนะครับถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ up max เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวที่น่าใช้จะเอาไปลง strike ก็ได้เพราะว่า leader ดีมากๆนะครับผมเพิ่มความเสียหายกับพันธมิตรนะครับผมทั้งทีมนะทุกตัวเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอะไรที่แบบแจ่มมากๆสมกับเป็นฉายาเทพปีศาจนะครับผมเผ่าจินนั่นเองนะครับผมราชาปีศาจทีนี้นะครับผมเราก็จะเข้าสู่อันดับ top ห้าแล้วนะคุณผู้ชมอ่าเรามาดูกันนะครับผมว่าอันดับที่ห้านะครับผมประจำปี สองพันสิบเก้า ประจำเดือนมกราเนี่ยจะเป็นตัวไหนนะครับผม ซึ่ง <coughs> ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาแล้วผมเพิ่งรีวิวไปนั่นเองนะครับผมก็คือ Akhad บอกได้เลยว่าอันดับที่ห้านะครับเป็น Akhad ทั้งสอง type เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น type ค้อนนะครับผมแล้วก็ type กรรไกรนั่นเอง ถามว่ามันดียังไงนะครับผมอ่าเรามาเริ่มจากอ่าตัวค้อนก่อนนะครับตัวค้อนเนี่ย เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่เหมาะสำหรับการฟาร์มการเล่นกับบอสนะครับผมการตีบอสกลุ่มนะครับผมแล้วก็การฟาร์มอ่า เพราะว่าทำไมล่ะครับเพราะว่า skill แรกนะครับผมนี่ตัวนี้มาแทนเบได้เลยนะเพราะว่าความแรงของเขาเนี่ยค่อนข้างแรงมากนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่า เอ่อนอกจากที่มันจะแปลงร่างแล้วมันยังทำ damage ได้อีกนะครับผมแถมยังทะลุ defense นะครับที่สำคัญนะครับผมเพิ่มเขาสามารถที่จะเพิ่มนะครับ อ่าเวลาของ buff ได้นะครับผมเหมาะมากถ้าเกิดว่าไปกับพวกตัวที่ buff ให้เขาอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นอ่าพวก Panda นะครับผมหรือว่าจะเป็นการ buff critical นะครับหรือ buff อะไรต่างๆนะครับจะเพิ่มเวลา buff ให้นานยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญเมื่อเขาไปลุยกับบอสกลุ่มนะฮะบอสไอ้กบเขียวคุณผู้ชม จะสังเกตได้ว่าจะมีคนใช้เยอะมากเพราะว่าบอสกบเขียวมันแพ้ไฟแล้วตัวเนี้ยเมื่อศัตรูนะครับติดไฟไหม้มันจะโดนแรงขึ้นมากๆก็ นะครับตามที่เห็นนะครับคะแนนก็พุ่งกันไปเกือบพันล้านเลยนะคุณผู้ชม ก็สำหรับ skill ที่สองนะครับผมก็มาแทนจินได้เลยนะครับสำหรับ skill นี้นะครับผมเพราะว่า เขาสามารถที่จะลด cooldown skill นะครับให้กับทั้งทีมได้เลยนะแถมยังเบรกได้อีกแล้วก็ทะลุ defense อีกต่างหากนะครับผมเป็นตัวที่ครบเครื่องมากๆนะครับผมสำหรับการฟาร์มแล้วก็ลุยบอสต่างๆนะครับผม ท่านใดอยากจะเอาลองไป พี วี พี ก็ได้นะแต่ว่า พี วี พี เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะมันจะคล้ายๆเบดำเพราะว่ามันต้องอ่าเป็นการโจมตีต่อเนื่องหลายครั้งอยู่นะครับผมมันไม่ใช่ one shot นะครับก็เอาไปตามที่ผมแนะนำนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆอยากจะเล่นก็ได้นะครับสำหรับตัวกรรไกรนี้ <coughs> บอกได้เลยนะครับว่าแสบมากนะครับตัวนี้นะครับ ที่ติดอันดับ ห้า เนี่ย เพราะว่าตอนนี้นะครับคุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าใน meta พี วี พี นะครับ ทุกคนจะเอามาใช้เยอะมากๆนะครับ เพราะนอกจากที่เขาจะเพิ่ม เอช พี ให้ทั้งทีมเนี่ยด้วยการ buff นะครับของ skill ที่สองนะครับผม เขายังสามารถที่จะหลบหลีกการโจมตีจาก skill ที่เป็นวงกลมนะครับ วงกว้างที่เป็นพื้นที่นะครับผมพวก Victor นะครับ แล้วก็อลิสได้ด้วยนะครับสำหรับ skill นี้นะครับ พุ่งทะลุหนีไปเลยนะครับ แถมการโจมตีของเขานั้นทะลุ defense นะครับ แล้วก็มีการดูดเลือดได้อีกใน skill ที่หนึ่ง แถมยังลดอัตรา critical ด้วยนะครับทำให้พวกที่ตัวที่พึ่งพา critical ใน meta นั้นตกหล่นหายไปเกินเกือบหมดเลยนะครับ เจอตัวนี้เข้าไปนะครับผม สุดยอดไปเลยนะครับสำหรับ Akhad ในอันดับที่ ห้า นะครับ โอเคเราไปต่อนะครับผมกับอันดับที่สี่อ่าอันดับที่สี่นะครับผมก็ให้เป็นสองท้ายเหมือนกันนะครับสำหรับ Panda นะครับผมติด meta มาเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Panda กระดาษนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมในการที่เขาจะสามารถที่จะ buff เพิ่ม defense ได้ heal ได้นะครับผมเพิ่มพลังโจมตี แถมยังเพิ่มความเร็วโจมตีอีกโห ที่สำคัญยังมีดีอ่าโล่ที่สะท้อน debuff ได้อีกนะครับ เป็นตัวที่ครบเครื่องมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าเขาเก่งแค่ไหนนะครับ ไปได้ทุกที่นะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม ไม่ว่าจะเป็นการ พี วี พี นะครับผมไปได้หมดเลยนะคุณผู้ชมสำหรับตัวนี้นะครับกับ Panda กระดาษ แต่ที่ติดเข้ามานะครับผมอยู่ในอันดับเดียวกันกับ Panda กระดาษตอนนี้ก็คือ Panda ค้อนนะครับผม เพื่อนๆจะงงว่าเฮ้ยมันติดเข้ามาได้ไงเนี่ยสำหรับตัวนี้นะครับผม คือตัวเนี้ยใน พี วี พี เนี่ยเป็น meta เลยนะครับ มาพอๆกับเส้าหลินเลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้สามารถที่จะลดอ่าลบโล่อมตะได้นะครับ แล้วก็โล่ที่มันกลางทุกชนิดไม่ว่าจะโล่สะท้อนนะครับ โล่อมตะอะไรก็ตามนะครับผมลบได้หมดเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะเบรกได้อีกนะครับผมนี่แล้วก็เพิ่มความต้านทานด้วยทำให้ทั้งทีมของเรานะครับผมติดสถานะยากขึ้นมากๆนะ ถ้าอัพเต็มเนี่ยเพิ่มต้านทานนะครับผมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับใครที่ใส่อ่าพวก skill เพิ่มต้านไอเพิ่มความแม่นยำ buff น้อยๆเนี่ยเจอตัวนี้เข้าไปนะครับผมดูดไม่ติดเลยนะอลิสเนี่ยดูดไม่ติดเลยนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นตัวที่สุดยอดมากๆนะครับผมเข้ามาอีกหนึ่งตัวสำหรับ meta นี้นะครับผมในอันดับที่สี่นะครับสำหรับแพนด้าทั้งไฟแล้วก็แพนด้ากระดาษนะครับอ่าแพนด้าคอนั่นเอง ต่อไปนะครับผมอันดับที่สามนะครับผมเป็นตัวที่เข้ามาใหม่ที่ได้ยากมากๆนะครับผมก็คือตัวนี้ ไคเซอร์ไอ้ Victor ของเรานี่จะไคเซอร์อะไร Victor นะครับผม Victor เนี่ยเข้ามาติด meta เพราะว่า พี วี พี เลยนะครับผม เพราะตอนนี้ตัวที่ป่วนมากๆ ไม่ว่าจะเป็น พี วี พี หรือว่าจะเป็น จี วี จี นะครับ Guild War เนี่ย ถ้าใครไม่มีตัวนี้เนี่ย ถือว่าเล่นยากเนี่ยนะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่เกรียนมากๆนะคุณผู้ชม skill แรกเนี่ย คือสามารถที่จะเพิ่มพลังป้องกันให้กับทั้งทีมเนี่ย ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชม เป็นเวลาเจ็ดวินาที แถมยังตีทะลุ defense อีก ทำติดไฟช็อตอีกนะผม ความเสียหายเป็นเส้นตรงนี้ก็แรงมากๆ ฟาดทีนี่หน้ามืดเลยนะครับ ปับปับปับเข้าไปนะครับ สำหรับ skill skill ที่สองนี่ก็เกรียนสุดๆนะครับผม เอ่อทำให้ตัวเองนะทีมทั้งทีมนะครับถึกขึ้นนะครับผมแถมยังทำให้ศัตรูแล้วก็ฝั่งตัวเองนะครับอยู่ในสถานะที่ไร้ผลถ้าอยู่ในวงกลมนะครับก็คือซัดกันด้วย damage ล้วนๆนะครับผมไม่มีการติด stun ไม่มีการติดใบเสริม buff อะไรทั้งสิ้นถ้าเกิดอยู่ในวงนี้นะครับก็คือเกรียนมากๆแต่ที่สำคัญความเกรียนของเขาขั้นสุดยอดคือ skill อ่า leader buff นะครับผม คือมันลงมาแล้วมันใช้โล่อมตะคือโล่อมตะถึงห้าวินาทีคุณผู้ชม คือห้าวินาทีเลยนะผมบอกเลยครับว่าถ้าอยู่ในหลุมดำเนี่ยไม่ว่าจะคุณจะใช้ skill อะไรไม่ว่าคุณจะมีโล่อมตะคุณจะใช้โล่อมตะคุณจะใช้โล่สะท้อนโล่อะไรก็ไม่ติดนะครับถ้าอยู่ในหลุมดำนะครับต่อให้ลงมาเอโนสไตล์ลงมาเป็นอ่าการสะท้อนนะครับผมก็ไม่ติดนะครับผมแบบมึนสุดๆนะครับสำหรับ skill นี้นะครับของตัวเองก็ไม่ติดเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าตัวเองอยู่ในหลุมดำแล้วใกล้ตายนะครับผมโล่ของตัวเองก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับผมอ่าแต่ก็ด้วยความเกรียนของเขานะครับผมก็ติดมาในอันดับที่สามนะครับคุณผู้ชมไปเช็คใน meta ได้นะครับเพราะว่ามันโหดจริงๆสำหรับตัวนี้นะครับวิกเอ่อไคเซอร์นะครับผมจะ Victor เออมันชื่อ Victor ถูกแล้วจะมาไคเซอร์อะไรเนี่ยผมจะสับสนกับไคเซอร์ตลอดเลยนะอ่าสำหรับ Victor คอนะติดเข้ามาตัวเดียวอีกตัวหนึ่งกระดาษไม่ติดเข้ามานะครับผมก็ตกกระป๋องไปอย่างนั้นนะครับ ส่วนอันดับที่สองเนี่ยผมขอให้เป็นสองตัวนี้นะครับอยู่ร่วมกันไปเลยสำหรับ Adonis นะครับผมเจ้าเก่าของเรานะผมยังเป็นตัวที่อยู่ใน meta ทุกที่ไปได้ทุกที่ anyway บนเกม Destiny หก ของเรา Destiny Knight ของเราเนี่ยไปได้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลุยบอสลุยด่านยกเว้นบอสกลุ่มนะครับบอสกลุ่มอาจจะไปไม่ได้โล่แตกนะครับอ่าดันแครอนนะครับผมตีบอสลุยหอคอย พี วี พี พี่แกไปได้หมดนะครับเพราะว่า skill อันเป็นที่นิยมของทุกๆท่านนะครับก็คือ skill อมตะนั่นเองนะครับผมและอมตะถึงแปดวินาทีหลังๆมามีคุณผู้ชมนะครับมีเพื่อนๆในกิลด์นะครับไปทำกันใส่เวลาเพิ่มเวลา buff นะครับซัดกันเข้าไปสิบสามวินาทีโล่สิบเอ็ดวินาทีอย่างนี้อีกฝั่งก็หน้ามืดสิครับผม อ่าต้องเอาตัวลบโล่กันมาเลยทีเดียวแต่ก็ยังลด cooldown ไปอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอเวลาใส่ของลด cooldown มันก็กางโล่ได้บ่อยอีกเหมือนเดิมนะครับก็ยังเป็นตัวที่มหาโหดของเราเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Adonis นะครับไปได้ทุกที่ anyway เลยนะแล้วก็ <coughs> อีกตัวหนึ่งนะครับผมอีกตัวหนึ่งที่ติดเข้ามาในอันดับสองเหมือนกันก็เป็นตัวที่เข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับความเกรียนระดับ top เลยนะครับผมสำหรับสองตัวนี้เอโนกนะครับกันไกลแล้วก็เอโนกกระดาษนะครับผมติดเข้ามาใน meta อันดับสองเลยครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ ผมบอกได้เลยว่าปวดหัวมากๆนะครับสำหรับ skill นี้นะครับผมอ่ามันหยุดเวลาได้ ลดโอกาสเกิด buff ยังไม่พอ skill สองนะครับผมยังมีโล่สะท้อนนะครับผมแล้วก็เปลี่ยน debuff ให้กลายเป็น buff อีกโอ้โหปวดหัวเลยนะครับ คือหลายๆคนเนี่ยเอาลงมาเป็น strike นะครับดูแต้ม strike เขา ห้าพัน แต้มเองนะแป๊บๆลงมาสะท้อนแถมไอ้ debuff อย่างเช่นสมมุติว่าศัตรูสมมุติว่าอ่าเราติดใบอยู่ใช่ไหมครับเอโน่ลงมานี้ใบเปลี่ยนเป็น heal เลยนะครับผม คือเป็นอะไรที่แบบเกรียนมากๆนะครับ ในไม่ว่าจะเป็น Guild War นี่ผมเจอตัวนี้นี่คือปวดหัวเลยนะ ต้องเอาตัวแบบตีแรงมากๆไปสู้ หรือว่าตัวอมตะไปสู้ยื้อเวลากันเลยนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันมึนมากนะครับผมสำหรับเอโนกเนี่ยแบบเป็นอะไรที่โหดสุดๆนะครับผมสำหรับทีมที่มันเป็นสายป้องกันนะครับสำหรับตัวนี้ควรต้องมีเลยนะ เพราะว่าทีมป้องกันเนี่ยมีตัวนี้ลงมาเป็น strike นะครับ เป็นอะไรที่ปวดหัวจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมเอโนกอีก type หนึ่งเหมือนกันก็ติดเข้ามา ไม่เบาเหมือนกันนะครับสำหรับเอโนก type กระดาษนะครับ ถึงแม้ว่า พี วี พี เขาจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเอาไปลงดัน ก็เอาไปฟาร์มก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะว่า skill มันเป็น skill ล็อกเป้านะครับ ที่แต่ว่าไอ้ที่ peak ของเขานะครับ ก็คือ skill นี้นะครับผม skill ที่หนึ่งนะครับผมสามารถที่จะเพิ่มความเสียหาย critical ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่เจ้านะครับผมทำให้ชาลอตนี้ทำให้ตัวที่เป็นตัว critical นะครับ เอาไปเล่นในบอสกลุ่มอะไรพวกเนี้ยหรือว่าบอสผมเอาไปลงดัน Victor นะครับผมตีทีนะครับผมเป็นแสนได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้เอามา boost เอามา boost damage กันแบบมหาศาลเลยนะครับสำหรับตัวนี้เอโน่นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะทำ damage สูงๆไว้ตีบอสกลุ่มนะครับผมเอาแต้มเอาของนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับเอโน่นะครับผมแรงจริงๆอ่านะครับผมอาจจะไม่ได้อยู่ในอันดับสองหรอกแต่มันติดเข้ามาเฉยๆนะครับมันผมให้อยู่อันดับสิบแล้วกันสำหรับตัวนี้ เพียงแต่ว่าไอตัวอีกแฝดแฝดมันเนี่ยมันติดอันดับสองนะครับผมคู่กับ Adonis นะครับผมอ่าโอเค อันดับที่หนึ่งนะครับผมของเรานะครับประจำปี สองพันสิบเก้า นะครับ เดือนมกราคมนะครับ ในขณะที่ผมอัดอยู่ตัวใหม่ยังไม่มีนะครับผมมีสุดแค่นี้นะครับก็คือเหมือนเดิมนะครับอลิสครับคือเพื่อนๆก็คงไม่ต้องให้ผมรีวิวแล้วมั้งว่ามันจะดียังไงนะครับ ก็มันอลิสแม่ทุกสถาบันครับ คือต้องให้อธิบายไหมว่ามันดียังไง คือเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมเล่นใหม่นะครับ ก็รีหายตัวนี้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นผู้เล่นเก่ามีก็ปั้นมันซะแต่แต่แค่ผมไม่เล่นเฉยๆนะครับ เพียงแต่ว่ามันดีที่สุดในเกมนะครับผม ถ้าให้มันเป็นพระเอกได้มันคงจะเป็นแล้ว คือมันเก่งที่สุด มันสมกับมันเป็นเทพนะครับผม คือมันเก่งที่สุดในเกมตอนนี้เลยนะ เพราะว่าอะไรเหรอ skill แรกดูดรวมแบบห้า ห้าฮิตนะคุณผู้ชม แล้วดูดทั้ง map อะแถมยังพอดูดเสร็จปุ๊บมี debuff ทำให้ศัตรูนั้นโดนความโจมตีแรงขึ้นอีก เท่านั้นยังไม่พอนะผมยังจะอ่า skill นี้ก็เป็นพื้นที่เหมือนกันนะครับ ใครอยู่ในวงแหวนนี้ได้ heal เท่านั้นไม่พอไอ debuff ทั้งหมดไม่ว่า stun มึนงงอะไรก็แล้วแต่นะครับ anyway หายหมดนะครับผม มันจะโกงไปไหน heal ก็ heal แรงนะครับ แถมถึกอีกต่างหากนะคุณผู้ชม แล้วก็ cooldown ก็ไม่ได้ช้านะครับผมสามสิบเอ็ดวินาทีนะครับผมเบรกอีกตั้งสามแต้ม คือเป็นอะไรที่แบบโกงที่สุดแล้วครับสำสำหรับเกมนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ Alice number one นะครับผมก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่อีกส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็ เป็นเงามืดของอลิสละกันครับสำหรับตัวนี้นะผมก็ยังไม่มีเลยนะ ก็อันนี้ไม่ติด meta นะผมให้ดูเฉยๆตัวที่ติด meta ก็คืออลิสนะครับสรุปนะครับผม อ่าสิบอันดับนะครับผมไล่ลงมาเลยนะอันดับที่หนึ่งนะครับผมอลิสนะครับผมไล่กันอีกทีอันดับที่สอง Adonis นะครับผมแล้วก็เอโนกระดาษไอเอโนกันไกรนะครับผมอันดับที่สามนะครับผมอ่า Victor นะครับ Victor คอนนะครับอ่าอันดับที่สาม Victor คอนอันดับที่สี่นะครับผมจะเป็น Panda นะครับผมทั้ง Panda กระดาษนะครับผมแล้วก็ Panda คอนนะครับแล้วก็อันดับที่ห้านะครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็นอาคานะครับทั้งสอง type เลยไม่ว่าจะเป็นค้อนแล้วก็กรรไกรนะครับผมอันดับที่หกนะครับพี่ฟูแต่พี่ฟูติดมาแค่ตัวเดียวนะเป็นตัวกระดาษนะครับใช้ง่ายสุดๆไปเลยนะครับสำหรับนี้แรงขี้แตกนะครับผมแล้วก็ต่อเนื่องกันมานะครับสำหรับอันดับเจ็ดนะครับจะเป็นจินไม่ใช่จินกระดาษครับแต่เป็นจิน ค้อนนะครับผมอ่า แล้วก็อันดับที่แปดนะครับผมหลุดลงมาอยู่อันดับที่แปดนะครับสำหรับชาร์ลอตกรรไกรนะครับ แล้วก็ในส่วนของอันดับที่เก้านะครับผมจะเป็นมัสคารันนะครับผมเป็นมัสคารันคอนนะครับอ่าติดเข้ามานะครับ แล้วก็ในส่วนของอันดับสุดท้ายนะครับผมให้เป็นสองตัวนะครับก็คือเบดัมนะครับผม อ่าหรือว่าเบคอนนั่นเอง ตัวนี้นะครับแล้วก็เส้าหลินนะครับแต่เป็นเส้าหลินกันไกล โอเคก็จบกันไปนะครับผมสำหรับสิบอันดับ meta ประจำปีสองพันสิบเก้าเดือนมกราคมนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับมีข้อสงสัยใดๆหรือว่าเออพี่ตัวนี้ดีกว่านะตัวนี้ดีกว่ายังไงเม้นใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่าจะอ่าไปเม้นในแฟนเพจนะครับผม Alive-A Channel หรือว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่ม Destiny Knights for All นะครับผม Alive-A นะครับคุณผู้ชมก็สามารถไปติชมหรือว่าให้คำแนะนำกันมาได้นะครับหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะให้ตัวไหนมันเข้ามาใน meta หรือว่าตัวไหนที่ อ่ามันควรที่จะไม่มีในเกมนี้ <laughs> หรือว่าห่วยจังอยากให้พี่อยากให้พี่แว่นเขาอัปเดตให้อัพอัปเกรด skill ให้ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอให้เล่นเกมกันอย่างมีความสุขนะคุณผู้ชมแล้วก็ Happy New Year ด้วยนะในคลิปที่แล้วผมไม่ได้ Happy New Year คลิปนี้ก็ขอ Happy New Year เลยละกันนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็เล่นเกมด้วยกันนะครับผมก็ขอให้มีความสุขนะครับผมร่ำรวยเงินทองนะครับผมมีแฟนสวยๆหล่อๆกันทุกคนนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับตลอดไปนะครับผมต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมมากๆที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่กด dislike ให้ผมทุกคลิปเลยนะครับผมคลิปละสองอันเนี่ยผมอยากรู้จริงๆว่าเป็นใครนะผมจะขอบคุณมากเพราะว่าลงคลิปปุ๊บกด dislike ปั๊บลงคลิปปุ๊บกด dislike ปั๊บเนี่ยผมถือว่าเขาติดตามผมนะครับขอบคุณมากๆนะครับทั้งคุณผู้ชมที่กดไลค์แล้วกด dislike แล้วก็ดูกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับปีใหม่นี้นะครับเราก็หวังว่าเกมนี้ของเรานะครับผมจะได้ไปที่โลกนอกกำแพงกันสักทีนะครับปูเนื้อเรื่องตัวใหม่มาแล้ว ก็มาลองดูกันนะครับผมว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับ การจบ Guild War ก็จะจบภายในวันที่ แปด เดือนมกราคมนี้นะครับสำหรับซีซั่นสองนะ แล้วก็มารอดูนะครับว่าชุด Alice Guild War จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับคุณผู้ชม